ชัยธวัชชี้ความขัดแย้งของเรื่องประธานสภาไม่ได้รุนแรงเหมือนที่ปรากฏในหน้าสื่อ เลขาธิการพรรคก้าวไกลเผย ยังมั่นใจกับเพื่อไทยไม่พูดกับสื่อเรื่องของประธานสภาแล้ว ชี้ความขัดแย้งไม่ได้รุนแรงเหมือนที่ปรากฏในหน้าสื่อ ขอคุยกันเองภายใน ย้ำการพูดคุยกับสว.มีทิศทางที่ดีขึ้น วันที่ 29 พฤษภาคม 2566 ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลได้เดินทางมาถึงที่ทำการพรรคในเวลา 11:55 น.โดยเปิดเผยว่าวันนี้จะมีการประชุมพูดคุยกับทางพรรคภายในถึงการประชุมร่วมกับพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลในวันพรุ่งนี้ และยังไม่มีการกำชับอะไรเป็นพิเศษ ด้านนายธวัช ตุลานนท์เลขาธิการพรรคก้าวไกลได้เดินทางเข้ามาที่ทำการพรรคเพื่อประชุมภายในร่วมกับคณะทำงานโดยระบุว่าปกติทุกวันจันทร์จะมีการประชุมร่วมกันเป็นการภายใน โดยวันนี้เน้นการประชุมคณะทำงานเปลี่ยนผ่านรัฐบาลเป็นหลักเพื่อเตรียมความพร้อมในการทำงานบริหารแบบไร้รอยต่อ